Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาวสู่การแข่งขันร้องเพลงของคนธรรมดาที่จะมาขอท้ารบกับดวงดาว
รายการต้องขอต้อนรับดีเจนุ้ยนะครับเชิญทางด้านนู้นเลยครับโอ้โห
เน่มีรายการไหนที่ไม่ไปมั้งเนี่ย
เธอเป็นคนรับงานเยอะมากแม้กระทั่งไปออกรายการเคยหลับในจริงหรือเปล่า
แม่ตักอยู่ในเหตุการณ์ด้วย แม่
อ่ะหลับแต่ลืมตาน่ะ
ทำได้ไงวะ
เออกูต้องเลือกกันต้องหลายที่จะบอกได้ อะไร ดูหลับตากระต่าย
มันไม่ค่อยได้พักอะฮะ
เขาเลยคล้ายหลับในอะ
มันเกิดขึ้นเองคือมันหายไปหมดเลย
วันนี้คุณนุ้ยอยากแข่งกับใครไม่อยากแข่งกับใคร
คือพูดตรงๆเลยนะฮะว่าใครก็ได้เพราะว่าทุกคนไม่ใช่คู่แข่งของนุ้ยฮะ
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยสนุกสนานกับดีเจนุ้ยกันไปแล้วช่วงนี้มาฟังดีเจนุ้ยร้องเพลงกันบ้างว่าจะร้องออกมาได้ดีขนาดไหน
เริ่มต้นกันที่ดีเจนุ้ยสุดน่ารักของเรากับเพลงอยากให้รู้ว่าเหงาครับ
แค่เพียงหลับตาเมื่อไร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่อยากจะรบกวนให้เธอมาพบหน้า แต่คิดถึงเธอ เหลือเกินบังทำไมเราอ้อย ใจได้เลยก็เลยต้องโทรหาเธอ อยากได้ยินเสียงเธอแค่พอชื่นใจ ก็คุยยังเพื่อนเธอคนหนึ่งก็ได้ อยากให้เข้าใจมาทำไมเท่านั้นเอง อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ เก็บในใจไม่ไหวจึงโทรบอกเธอ เธอใครคนนั้นของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้นมา แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ ก็อยากจะพูดลาคำหนึ่ง ง่ายๆบอกว่าหัวใจ ยังรักเธอก็อยากจะพูดลาคำหนึ่ง ง่ายๆบอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ
โอ๊ย
เดี๋ยว
ไม่มีสมาธิเลยนะฮะ
ใช่ กรรมการของลงมาจากแท่นทำไม
ลงมาทำไม
ถ้าเขาร้องได้ไหนเขาก็หัวเราะ
ไม่ต้อง ลงมาทำไมกันฮะ
ก็เราข้างใครศิลปินน่ะเราก็อยากจะไปดูแบ็คลงใกล้ๆฮะ
อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุย ได้ไหม
แล้วเนี่ยแม่รอดูอยู่ที่บ้านแม่จะรู้สึกยังไงอ่ะอุตส่าห์บอกแม่ว่าแม่ร้องเพราะมากอ่ะให้แม่ดูอ่ะ
แล้วร้องเพราะจริงๆนะเขาร้องเพราะนะ
ก็ใครว่าหนูล่ะลูก ร้องเพราะเลยอยากฟังอีกเพลงด้วยซ้ำไปอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยจริงๆนะพี่ไม่เคยได้ฟังร้องเพลงเลยนะแต่วันนี้ได้ฟังร้องแล้วนะคือประทับใจมากเลยนะครับแล้วสมาธิก็ดีที่สุดเลยนะในวันนี้นะถึงเขาจะดีสมาธิเขาดีมากเขาอยู่กับสถิตอยู่กับเพลงนะแต่เดี๋ยวเรื่องเพลงน่ะร้องดีแล้วเดี๋ยวพี่ขอถามหน่อยนานๆได้เจอทีนะฮะว่าในฐานะที่พี่ก็มีลูกชายเหมือนกันอยากทราบว่าคุณนุ้ยนี่เลี้ยงน้องภูยังไงฮะที่น้องภูถึงได้ดีขนาดนี้ครับ
เดี๋ยวคนละนุ้ย
คนละนุ้ยกันฮะ
อันนั้นนุ้ยเชิญยิ้ม อันนี้ดีเจนุ้ย
อ๋อถึงว่าเปลี่ยนไป
เป็นเสียงหล่อมาก
หล่อ
เป็นเสียง
ตะลึงเลยอะตะลึงเลยอะ
คือคิดว่าจริงนุ้ยจริง
เสียงมันนึกจะเป็นเสียงนุ้ย อะไรเงี้ยพอออกมา เฮ้ยถ้าเกิดหลับตาไม่นึกถึงภาพมันนุ้ยคือพระเอกหล่อๆดีๆนี่เอง
ถ้าใครคนนั้นของเธอ เกิดหวาดระแวงขึ้นมา แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ
โอ้โหสิ่งมันทำไมมันหล่อเงี้ยลืมตา หนุ้ย
แล้วถ้าลุงลงร้องเพลงนี้จะเป็นยังไงอะฮะ
ร้องไม่ได้เนื้อเพลง
คุณพ่อไม่ทำเพลงนี้
คุณว่าไม่ทันถ้าลุงลงน้องน่าจะประมาณนี้
อ่ะ
แค่เพียงหลับตาเมื่อไร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ
พี่ตั๊กถ้าให้เป็นคะแนนน่ะพี่ว่านุ้ยได้สักเท่าไหร่
เฮ้ย
เต็มร้อย
ถ้ารู้ว่าเต็มร้อยนะพี่ว่านุ้ยไม่ต่ำกว่า 95 ไม่รู้นะไต้ฝุ่นหนูว่า หนูต้องเหนื่อยอ่ะหนูเจอเฮอริเคนแล้วเหรอลูก อะไรก็แล้วแต่
กลัวไหม
โอ้ยไม่กลัว
ทำไมว่านี่เตรียมตัวมาแล้วนี่เตรียมตัวมาดีกว่า
ขอถามตรงๆได้ไหมฮะแม่ให้เท่าไหร่ฮะ 95
ไม่ต่ำกว่า 95
ขอโทษนะแม่
จ้ะ
หัวเราะไปครึ่งเพลงนี่นะแม่
ไอ้ที่นั้นน่ะเขาแกล้งเราไม่นับเขาแกล้งที่เราผิดพลาดตรงเขาแกล้งหรือว่าเราตะโกนมาจะบัง
ใช่ขนาดแกล้งขนาดนี้สมาธิยังไม่แตกเลยอะ นุ้ยไม่รู้หรอกตอนที่นุ้ยร้องเพลงอะกล้องเนี่ยจับไปยังหน้าที่ดวงดาวแต่ละดวงหน้าทุกคนอย่างนี้หมดเลย
ตื่นตะลึงในเสียงของนุ้ย
จ้ะ
เพียงหลับตาเมื่อไร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา
ไม่ธรรมดานุ้ยเราไม่ธรรมดาเชื่อพี่เอานะมันมีคะแนนในใจกรรมการอยู่แล้ววันนี้ร้องได้ดีครับวันนี้ร้องได้ดีพี่เชื่อมั่น
เก่ง
เป็นผู้ท้าชิงที่น่ากลัวคนหนึ่งทีเดียว
ช่วงนี้ดีเจนุ้ยก็ได้โชว์พลังเสียงออกมาอย่างเต็มที่ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าคุณไต้ฝุ่นจะทำได้ดีขนาดไหน